กล้วยจะฝาดไหม
มาอีกแล้ว
อันนี้ตำเมี่ยงกล้วย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ต่อไปก็ไม่ต้องตำเมียงครัวแล้วก็กินแต่ตำก็พอ ชิมดูก่อนเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่อีก มะขามเรามีเป็นสอบ
พอละ
พอละ
โอเค
นี่
อืม
หมายถึงโอเค
โอเคแล้วใช่ไหม ฉันเลยโอเค
ฉันก็โอเค
อ่า
อืม
จ้าจ้า
เอาแบบนั้นเลยเหรอยาย
อืม อร่อยมาก
นี่ล้างน้ำที่สองค่ะ เพื่อสุขอนามัย นิดนึง เราใส่ใจสุขอนามัยนิดนึง
อืม ความสะอาดต้องมาก่อน เรื่องอิ่มมาเป็นรอง
เออ
<coughs> โอ้ยหอมหอม
รู้ไหมว่าตัดปีกล้วยยังไงลืมเก็บ
อ๋อ ตัดไว้แล้วลืมเก็บ แต่มาเดินหาที่นี่อะนะ
ฉลาด
ใช้ได้เลยยาย
ฉลาดมาก
ได้เลย
แสดงว่าคุณอันเริ่มมาแล้ว
<laughs> ถามหาแล้ว
คุณอัน
นี่ อืม
ดูนี่ใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่กว่ายายอีก
เออ <laughs>